โอเค ต้อนรับกลับมาสู่ Assassin's Creed เดี๋ยวนะครับท่าน <laughs> ร้อนค่ะร้อน ในนี้ร้อนจังเลย <laughs> แล้วก็ไม่ไปไหนเลยนะ ยืนร้อนอยู่ตรงนี้เลย <laughs> โอเคก็นี่ครับ <coughs> เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรไหมเอ่ย นี่คือเกราะ นะเกราะที่แข็งแกร่งที่สุดในเกม อ่า จริงๆแล้วมันมีสองเกราะที่แข็งแกร่งที่สุด แต่นี่ก็เป็นเกราะหนึ่งในนั้น ก็ได้มาได้อย่างไร <laughs> ไม่ได้ซื้อมาด้วยเงินที่แพงอะไรทั้งสิ้นครับ ดูหลอดเลือดสิ ยาวเป็นไหมเลย <laughs> ได้มาจากการปลดล็อก ปลดล็อกจากการ train Assassin ก็มี mission train Assassin ขึ้นมาให้เรานะ ให้เราแบบไปช่วย train ลูกเราอะไรอย่างเงี้ย มีหกที่ด้วยกัน ถ้าทำครบหกที่แล้ว ก็จะได้เกราะออกมา <laughs> ปลดล็อก อย่างเท่ชิมิชิมิ ก็นะครับว่าทำอย่างไรถึงจะปลดล็อกได้ ก็มี เอ่อ ที่จริงก็นะ ต้อง ต้องตามสเต็ปคือหนึ่ง ส่งลูก ไปทำ mission ให้บ่อยครั้งที่สุด
Always an honor.
จึง เชฟ ก็ส่งลูกไปทำ mission หืม เอ่อ ให้ให้เลเวลถึงเลเวลสิบ นะจ๊ะ ให้ลูกเนี่ยมีเลเวลถึงเลเวลสิบ ให้ครบหกคน ห้าหรือหกสักอย่าง สรุปว่าหกนะ หรือว่าห้า <laughs> ไอตอนที่เล่นก็งงครับ สับสนว่าห้าหรือหกกันแน่ แต่ก็ประมาณนี้ก็คือให้ลูกมีเลเวลสิบขึ้นไป แล้วก็จะมี mission ขึ้นมาที่แผนที่ใช่ไหม ก็อย่างที่เคยโชว์ไปแล้วว่าเป็นรูป Assassin สีดำ สัญลักษณ์สีดำ อันนั้นก็คือนะ มันจะมีหกที่ แล้วทีนี้เราก็เลือกลูกมาที่เลเวลสิบ กับวุฒิภาวะพร้อมก็เลือกมาคนหนึ่งในเด็ดในแต่ละที่ในแต่ละเดน ชิบ ก็ดูที่แผนที่ <coughs> ชวบ นี่ครับที่แผนที่ อันนี้คือรับการ train ทั้งหมดแล้วเรียบร้อย ก็เป็น Assassin Den เพราะว่าเราเลือก Assassin คนหนึ่งนะที่เลเวลสิบมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลือกมา train แล้วก็เขาก็จะเป็นเจ้าของแต่ละ den อันนี้ก็หนึ่งคน อันนี้ก็หนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ย ก็หกที่ด้วยกัน นะ ถ้าถ้าเราแบบว่าให้ train โลกคนนั้นจน นะ จนสำเร็จใช่ไหม แล้วก็ครบหกที่อะไรเงี้ย ก็จะปลดล็อกเกราะ เกราะนี้ขึ้นมา เกราะนี้เรียกว่าเกราะ เอ่อ Master Assassin Armor ก็จะปลดล็อกมา แล้วก็ เอ่อ mission train ลูกๆเนี่ย มันก็จะมีอยู่สอง สอง part ด้วยกัน ก็เหมือนตัวแรกนะ ลูกตัวแรกที่เรา เล่น mission นะ ก็ก็ train ไปสองครั้ง ครั้งแรกไม่สำเร็จ แบบประมาณว่ายังจัดการแบบเรื่องราวไม่สำเร็จอะไรเงี้ย ก็มีครั้งที่สอง ครั้งที่สองแบบฆ่าตัวการความอร่อยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สำเร็จแล้วอะไรอย่างงี้ คนนั้นก็จะถึง ถึงจะได้เป็นอาจารย์ assassin ก็เหมือนไอ้คนแรก เหมือนเจ้าคนแรก ที่ได้เป็น master แล้ว den den ของเขาคือ den ที่นี่ ก็นะ master คนแรก den นี้นี่สัญลักษณ์ก็จะนะ ไม่เหมือนกับข้างล่าง อันนี้คือล็อก den มันล็อกแล้วเรียบร้อย ก็คือ den ที่นี่มีอาจารย์ assassin คุมอยู่ อ่ะ ก็ไม่มีการได้ โดนยึดคืนอะไรก็ว่าไป ก็เทได้อีกครับท่าน และทีนี้นะครับท่าน ลูกเราเอ่อ มีเลเวลสิบใช่ไหม ถึงจะได้รับการ train มีมี mission train ขึ้นมาอะไรอย่างงี้ ก็ จะลูกคนนั้นเนี่ยนะ ถ้ามีเลเวลสิบเนี่ย แต่ยังไม่ได้รับการ train เนี่ย เลเวลก็จะติดอยู่ที่เลเวลสิบก่อน ติดอยู่ที่นั่นเลยแบบ ถึงว่า เอ็กซ์ พี จะเยอะ เยอะกว่าที่มันกำหนดไว้อะไรอย่างงี้ อย่างเช่น เอ่อ อะไรนะ เอ็กซ์ พี ของเลเวลสิบเอ็ด คือ สามพันห้าร้อย อะไรอย่างงี้ แต่ว่าลูกเราอ่ะมีโชว์ โชว์ เอ็กซ์ พี ประมาณว่า ห้าพัน อะไรอย่างงี้ แต่ว่าหลอดเนี่ยจะไม่ จะไม่เยอะไปกว่าเลเวลสิบเอ็ด จนกว่าเราจะทำ mission ที่โผล่มานั่น นะครับ ก็ถึงจะปลดล็อก อ่ะ ถึงจะปลดล็อกเป็นเลเวลสิบ สิบ สิบเอ็ด ขึ้นนะฮะ ก็เหมือนหมอนี่ ชิมิ ชิมิ ก็เหมือนหมอนี่ ก็จะถึงเลเวลสิบสี่แล้ว ก็นะ เป็นหมื่น เอ็กซ์ พี เป็นหมื่น ก็ต้อง เอ่อ ให้ เอ็กซ์ พี ถึงเลเวลสิบห้า ก็สิบสี่ สิบสี่แล้วไปถึงสิบห้า ก็ตรงนี้จะเขียนสิบห้า แล้วก็ตรงหลอด เอ็กซ์ พี ตรงนี้ก็แดงเต็มที่ปุ๊บ ก็เต็มแล้ว เอ็กซ์ พี เต็มแล้ว แต่แต่หมอนี่นะ สมมติถ้าเป็นหมอนี่อย่างเงี้ย ก็ยังไม่ได้เป็น ยังไม่ยังไม่ได้เป็น master จนกว่าจะทำ mission นะ train รอบสองให้สำเร็จ ก็เหมือนหมอนี่นั่นแหละ พูดง่ายๆนะครับท่าน ถ้าสำเร็จปุ๊บก็จะเป็น master มันหมอนี่ถึงไอ้ตรงนี้ก็ เป็นสัญลักษณ์ เที่ยวแบบนี้เลย assassin ตรงนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ assassin ชิง ก็เท่กันไป มีทั้งหมดหกคนด้วยกัน จุดๆๆๆก็มี mission ให้เล่น แต่พวกนี้นะ กำลังไปทำภารกิจอยู่ครับท่าน พวกเลเวลสิบกว่าๆทั้งหลาย ก็ อันนี้คือย้อนกลับมาบอกว่า ทำประมาณนี้ถึงจะได้เกราะนี้มา <laughs> ก็เดี๋ยวคลิปหน้า คลิปหน้าจะทำ จะจะเล่นแบบว่าประมาณว่าเป็นแบบ คลิป วิดีโอมัดรวม mission train ลูกๆให้เป็นนะ ระดับ master แต่ก็รอบแรกก่อน ก็มีทั้งหมดหกคนด้วยกัน แล้วก็ ทำอย่างไรนะที่จะปลดล็อกเกราะนี้มาแล้วก็ mission ที่มีให้เล่นเนี่ย มันก็จะมีฟูซิงมีอะไรอย่างงี้แบบว่านะมีเคล็ดลับมีอะไรว่าไปก็จะเล่นให้ดู ครบทุกอันว่าแบบสำเร็จแบบว่าฟูซิงยังไงมั่งอะไรอย่างงี้ ก็ ประมาณนั้น นะครับท่าน แล้วก็ค่อย <laughs> ค่อยลุย ลุยต่อลุยแบบว่าในเรื่องหรืออะไรงี้ต่อ ก็มันก็มีความสำคัญใช่ไหม เพราะว่าตอนนี้ในเรื่องก็อยู่แค่กลางๆเรื่อง แต่ว่า เราก็ได้เกราะ ที่ยาวเหยียดแบบนี้มาใช้ซะแล้ว ก็นั่นแหละ เคล็ดไม่ลับก็มีแค่นั้นคือแบบ train assassin ไม่ยากไม่ยากเป็น mission เล็กๆรอบแรก mission เล็กๆเฉยๆอะไรอย่างงี้ เราก็ได้เกราะนี้มาแล้วอ่ะสุดยอดหรือเปล่า เพราะว่ากว่าจะได้เกราะแบบนี้มาก็ต้องนะ ถ้าถ้าเป็นธรรมดาก็ต้องดำเนินเรื่องไประดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยดำเนินเรื่องไปเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ มันจะปลดล็อกเกมมันจะปลดล็อกออกมาให้ซื้อทีละส่วนทีละส่วนแบบ เกราะไหล่อะไรเงี้ยก็ปลอกแขนอะไรตรงเนี้ยพวกเนี้ยสักอย่างใช่ไหม แล้วก็แพง ก็กว่าจะได้เกราะที่แบบหลอดเลือดยาวๆก็นะ <laughs> ใกล้จะจบเกมแล้วอะไรก็ว่าไป อันนี้ก็เลย มีโอกาสนะแล้วก็ขยันส่งลูกๆอะไรอย่างงี้ก็เลย ไม่ปล่อยโอกาสนั้นสิครับอย่าปล่อยโอกาสเด็ดขาด เรามีของดีนะดูสิสวยซะด้วย ก็โอเค อันนี้ก็ย้อนมาให้ดูนะครับท่าน แล้วคลิปหน้า แล้วคลิปอีกต่อไปสักเท่าไหร่ ห้าหกคลิป สี่ห้าคลิปอะไรสักอย่าง ก็จะเป็นการนะ ทำให้ดูว่าเทรนลูกๆยังไงมั่ง อะไรอย่างงี้ รอบแรก รอบแรก โอเค ก็เท่านี้ที่อยากจะบอกเกยๆ <laughs> โอเค งั้นก็คลิปหน้าครับท่านอย่างที่ว่าทีเดียว